ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาวสุภาพร ชมพู ข้าราชการครู โรงเรียนบ้านไทรงาม ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ประวัติผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวสุภาพร ชมพู เกิดเมื่อวันพุธที่ 17 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2531 ปัจจุบันอายุ 33 ปี ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2543 สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านไทรงาม อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2549 สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนเขมราฐวิทยาคม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2554 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านไทรงาม อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 เข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ที่โรงเรียนบ้านหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านไทรงาม อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 12 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน งานที่ได้รับมอบหมาย 1. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 2. ครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 3. ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 งานที่ได้รับมอบหมายพิเศษ 1. หัวหน้างานวิชาการโรงเรียน 2. งานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 3. งานนิเทศการศึกษา 4. หัวหน้าเวรวันศุกร์ และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบ กฎหมายของรัฐ และปฏิบัติตามกฎระเบียบ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี ระเบียบแบบแผนอันดีงามของสังคม ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัย ทั้งในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ และในฐานะของพลเมืองดี ข้าพเจ้าปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนด ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถ มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต และปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงาน นักเรียน และชุมชน ด้วยความสามัคคีมีน้ำใจ ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความวิริยะ อุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ ที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตน โดยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง การอบรมสัมมนา จนทำให้งานที่ได้รับมอบหมายเกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนและบุคคลอื่น โดยนำหลักธรรมคำสั่งสอนมาใช้ในการครองตน ทั้งทางกาย วาจา ใจ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตนเป็นกลางทางสังคม ข้าพเจ้าได้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ในด้านการให้ความร่วมมือกับทางราชการ ในหน่วยงานของตนเอง ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และประเพณีท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ขยันหมั่นเพียรทำงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเห็นคุณค่าในทรัพย์สินของทางราชการ ละเว้นจากอบายมุขต่างๆ ป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับค่านิยมอันดีงาม ประพฤติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู และดำรงตนอย่างเป็นแบบอย่างที่ดี ประพฤติตนเป็นผู้มีความมัธยัสถ์ ประหยัด และอดออม ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าสนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เข้าร่วมการอบรมตามที่โรงเรียนหรือหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆจัดอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ทั้งในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพครูอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทุ่มเทในการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง เพื่อหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการ อย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพ อย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ ให้การช่วยเหลือ หรือให้ความร่วมมือแก่ส่วนรวม อย่างทุ่มเทและเสียสละ จนสำเร็จเกิดผลประโยชน์แก่ผู้เรียนและส่วนรวม ตอนที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถสายงานการสอน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทุ่มเทให้กับการจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับผู้เรียน การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เข้ารับการประชุม ทางวิชาการ การอบรม การสัมมนา และนำมาต่อยอดการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย
120 2 9 108 2 8 96 2 7 8 42 6 72 2 5 6 10 2 4 48 2 3 36 2 2 20 2 1 2 1 10 110 11 9 99 11 8 88 11 7 71 11 6 6 11 5 55 11 4 4 41 3 3 31 2 22 11 1 11
ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงานสายงานการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีผลการเรียนดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน เพิ่มขึ้นจากก่อนเรียน คิดเป็นร้อยละ 37.05 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2563 เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2562 คิดเป็นร้อยละ 3.45 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และตามสถานศึกษากำหนดไว้ คิดเป็นร้อยละ 100 จากโอกาสที่ได้รับ ความพยายามในการเรียนรู้และความตั้งใจในการทำงาน ทำให้มีผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ รางวัลครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2561 เนื่องในงานวันครูแห่งชาติ ครั้งที่ 63 พุทธศักราช 2562 รางวัลครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2562 เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 64 พุทธศักราช 2563 รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานมหกรรมความรู้ความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานมหกรรมความรู้ความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2561 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2562